นี่ครับพอครีมมาจับอย่างนี้ครับปุ๊บ ลากมานะครับ ลากเงี้ย เห็นไหมครับมีเสียงน้ำออกนะฮะ ลากตัวนี้ครับเนี่ยเห็นลากเงี้ยนะครับ สวัสดีครับกับ konnonplay ครับ วันนี้มีเครื่องซักผ้าอยู่เครื่องหนึ่งฮะ มันเวลาใส่น้ำนะครับเวลา บิดปล่อยน้ำออกนะมันไม่ออกนะครับมัน เรียกว่ามันน้ำขังอะนะฮะน่าจะมีปัญหามาดูกันนะครับ นี่ครับน้ำเต็มเลยนะครับข้างในไม่ใช่เต็มฮะ เนี่ยน้ำมีข้างในเลยครับแล้วก็อันนี้คือที่ ปลดน้ำทิ้งฮะ ดูบิดนะครับ บิดน้ำไม่ออกนะ สาเหตุนะครับ มันเวลาอย่างเงี้ยมันต้องมีเหตุนะ ปกติเมื่อตัวนี้มันจะมีตัวโยงอยู่ด้านล่างนะมาดูกันนะตอนนี้ผมเปิดเรียบร้อยแล้วครับผมจะให้ดูนะ ครับ นี่ครับตัวนี้ครับตัวโยงเนี่ยมันขาดนะครับเห็นไหม เห็นไหม ไอตัวนี้ครับมันขาดนะครับ ขาดตัวโยงลากตัวเปิดก๊อกน้ำไอตัวก๊อกปล่อยน้ำทิ้งอะ ครับมาดูกันวิธีซ่อมยังไงนะครับมาดูกันติดตามดูครับ อันดับแรกครับ หาอุปกรณ์ก่อนครับ อุปกรณ์การซ่อมครับ อันดับแรกครับต้องหาเพราะมันน้ำในนี้ ในถังนี้มันอยู่ประมาณนี้นะครับมันปล่อยไม่ออก นะครับถ้าสมมติว่าเราเอาอันนี้ออกนะน้ำก็ทะลักตรงนี้เต็มเลยขี้เกียจกวาดนะต้องหาอะไรพวก ครีมพวกเนี้ยการลากนะฮะ ลากหมายความว่า หาอะไรก็ได้ที่จับที่ปลายข้างในนี้ฮะเนี่ยตัวเนี้ย มาสอดข้างในฮะจับแล้วก็ลากมานะ พอดีถ้าผมจะส่องเนี้ยมันไม่เข้าข้างในฮะไม่เห็นนะแต่ว่าข้างในมันจะมีปุ่มอยู่ตัวหนึ่งฮะ ปุ่มไอตัวนี้มันจับอยู่นะขาตัวนี้มันจับอยู่ คราวนี้ก็ หาครีมนะฮะไปจับไอตัวนั้นแล้วก็ดึงออกมานะเพื่อให้น้ำไหลออกก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยแกะนี่ออกมาดูกันนะ ทำยังไงนะ อย่างเงี้ย ครับพอครีมมาจับอย่างเงี้ยครับปุ๊บ ลากมานะครับ ลากเงี้ย เห็นไหมครับมีเสียงน้ำออกนะฮะ ลากตัวนี้ครับเนี่ยเห็นลากเงี้ยนะครับ ปล่อยน้ำทิ้งก่อน เบื้องต้นครับ พอดื่มน้ำออกเนี่ย เห็นไหมครับ น้ำแห้งนะครับ มันไม่ได้ยุ่งยากครับ ซ่อมเองได้นะครับ นี่ครับสาเหตุคือสายที่ขาดฮะ สายนี้ก็ จะให้แน่นอนนะเดี๋ยวผมหาไอตัว ใส่รัดนะฮะมารัดแทนนะใส่รัดของอะ ใส่รัดของ ตอนนี้ผมหาใส่รัดของได้นะครับนี่คือใส่รัดนะ ใส่รัดพลาสติกไฟเบอร์นะฮะ อันนี้ก็ความแข็งก็น่าจะอยู่ได้ประมาณสักปี2ปีได้สบาย นะครับโดยไม่ต้องซื้อเดี๋ยวมาดัดแปลงกันนะครับ สายรัดปกตินะสายเขาเรียกว่าสายอะไรไม่รู้เนี่ยสาย ผมเรียกว่าสายรัดนะคนอื่นไม่รู้ว่าเขาเรียกสายอะไรนะ สายเนี้ยมีเสียงเกร๊กเวลาลากนะไอตัวเนี้ย พอเสร็จแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็เอาออกนะน้ำหมดเลยนะครับข้างในเนี่ยน้ำออกหมดแล้วนะครับ น้ำลงท่อนี้ลงในท่อน้ำทิ้งครับเพราะสาเหตุคือดึงอย่างเงี้ยครับมันเสียแค่ตัวดึงเท่านั้นเอง คราวนี้ก็ปลดออกมา ปลดครีมออกมา อันนี้เวลาจะซ่อมยังไงนะ ไม่ยุ่งยากครับ ตรงนี้คือตั้งข้างบนก่อน เพื่อไม่ให้เกะกะนะ ขออภัยด้วยนะครับที่เคลื่อนไปมาคือเอา เนี่ยหัวแฉกนะฮะ แก้ตรงนี้ก่อน1 2 3 4นะ1 2 3 4 4ตัวน็อตนะครับ มาดูกันครับ แกะยังไง วันนี้ถ่ายคนเดียวนะ หมุนเลยครับ หมุนนี่หมุน เขาเรียกว่าถอยหลังนะฮะ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะ คำว่า ก่อนหน้านาฬิกาทวนเข็มนาฬิกาคือมองว่าหมุน ถ้าไปหน้าก็หมุนอย่างนี้นะครับหมุนถอยหลังก็หมุนอย่างนี้นะครับ นี่ทวนเข็มนาฬิกาถอยหลังฮะ ออกก่อน มันมีน็อต4ตัวเองครับมันไม่ได้มีเยอะนะครับ แค่4ตัว ครับ4ตัวนี้ก็ ถามว่าหลุดไหมยังไม่หลุดนะครับ4ตัวมันก็จะมีตัวล็อก ชัดเจนไหมครับ มันมืดไหม เดี๋ยวผมหาไอ้ไฟมาส่องนิดนึงฮะ คราวนี้ครับเวลาแกะออกนะ แกะออกคือมันจะมีตัวล็อกคล้ายๆกับเนี่ยมันจะมีสีปุ่มเนี้ย โดยหลักการจริงๆถอดคนเดียวมันค่อนข้างที่จะยากนะแต่ว่าผมก็มีเทคนิคนะฮะเทคนิค ใช้มือสองข้างฮะถ้าบังหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ เนี่ย ดันอย่างนี้ก็คือดันลงฮะดันลงมาดูกันนะครับ ดันสองหน้าสองล่างเนี่ย ค่อนข้างที่ยุ่งยากนิดหนึ่งฮะนี่ออกมาแล้วครับ เห็นไหมครับเนี่ย พอออกมาปุ๊บเนี่ย สปริงครับสปริงระวังด้วยครับมันจะดีดออก ค่อยๆนะค่อยๆเนี่ยเห็นไหม โอเค รู้เรื่องครับเนี่ยตรงนี้ขาดนะฮะ นี่สปริงดึงออกนะครับดึงตัวนี้ดึงออกก่อน สปริงระวังด้วยครับ สปริงตัวนี้นะครับสปริงการลากยืดหยุ่นในส่วนนี้นะครับ เอาออกก่อนตั้งนะครับ สกรูพร้อมกันนะอยู่ที่เป็นที่นะ ดึงนี้ออกนะ ดึงตัวล็อก ไอตัวนี้คือตัววาล์วเขาเรียกผมว่าเรียกตัววาล์วปิดเปิดเลยกันนะ ตัววาล์วปิดเปิดเวลาลากนี้น้ำก็ไหลออกนะจากนี้ ลงท่อระบายน้ำทิ้งเนี่ยลงมาอย่างเงี้ย ส่วนตอนนี้ครับมีปัญหาแน่นอนฮะเห็นไหมครับมันขาดนะครับ ดูยังไงขาดเดี๋ยวปรับสูตรนิดนึง ครับมันขาดนะ ไม่ต้องกลัวครับ ขาดก็คือขาด เราต้องเกมัน <laughs> คือทำยังไงก็ได้ครับเดี๋ยวผม จะลองหาวิธีนิดนึงอะแป๊บหนึ่งคิดแป๊บหนึ่ง โดยไม่ต้องซื้อถ้าซื้อก็ตัวนี้หลายบาทนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะเอาอะไรสักอย่างมาเจาะเนี้ยแล้วก็ห่วงเหล็กแล้วก็มาคล้อง ผูกเนี้ยนะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะมาดูกัน ครับวิธีซ่อมตัวนี้นะครับ โอ้โหอุปกรณ์เยอะแยะจังเลย <laughs> นะครับตัวนี้ทำไงกันนะครับ มาถึงที่นะฮะ ถึงที่มันจะมี2ตัวนะฮะ คือตัวนี้ กับตัวนี้หรือว่าตัวนี้ดี <laughs> ใช้ตัวนี้ก่อน ทุกอย่างทำเองฮะผลิตเองนะครับ มาดูวิธีฮะ ซึ่งตัวนี้นะครับตัวนี้มันเป็นวาล์วปิดเปิดนะวาล์วปิดเปิดอย่างเงี้ย มันจะมี เวลาเราลากปุ๊บเนี่ยมันก็เปิดวาล์วตัวนี้ปุ๊บเนี่ยน้ำก็จะไหลออกลงมา พอเราปล่อยปุ๊บมันก็เข้าปิดรูน้ำไหลนะเป็นซีลอันนี้ยังไม่ได้รั่วนะครับยังดีอยู่นะครับไม่ได้รั่วยังดีอยู่ ครับยังดีอยู่ แต่ที่มีปัญหาคือตัวนี้มันขาด ตัวนี้ขาดนะ พอตัวนี้ขาดเนี่ยผมเล็งมามองเห็นนะครับคือตัวนี้ เป็นพลาสติกแท่นพลาสติกอยู่นะเป็นแท่งพลาสติกเงี้ยนะครับ แท่งพลาสติก ซึ่งขาดตัวนี้แต่ตัวนี้ยังใหญ่อยู่ ผมก็จะเจียตัวนี้นะครับเจียอยู่ประมาณสักให้แบนๆนิดนึงฮะผมก็จะเจาะรูตรงนี้นะครับ เจาะรูให้ไอตัวสายรัดเมื่อกี้ สอดคล้องเข้ามาตรงนี้ทำเป็นตัวลากนะครับ มาดูกันนะครับ โอ้บังบังบัง บังจัง วิดีโอตัวนี้ก็จะยาวนิดนึงครับผมต้องขออภัยท่านด้วยนะ เพราะถ้าไม่ทำละเอียดอย่างนี้นะครับก็ บางคนก็ไม่รู้จะทำยังไงนะมาดูกันนะครับ เนี่ยผมใช้เกียร์ตัวเนี้ย
เกียร์ระวังห้ามโดนตัวสีดำอย่างนี้นะคือเราเอาให้มากที่สุดครับ เกียร์ครับเห็นแล้วเป็นเริ่มแบบนั้นเริ่มเห็นไหมเดี๋ยวแบบนี้ครับ
อ๋อที่อยู่ปลายเนี่ยก็คือตัดออกนะ
ส่วน ตัดเลย
นี่ครับใส่รัดนะครับ ให้สอดตัวนี้เข้าไปข้างในนะครับให้สอดตัวนี้เข้าไปข้างใน นะครับสอดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย คือเจียให้ได้ประมาณรูประมาณนี้ประมาณใส่รัดนี้นะครับ ถ้าเล็กกว่านี้ได้ไหมได้ครับแต่ว่าพอเล็กก็มันก็ ความคงทนมันก็น้อยกว่า แต่ขนาดนี้ครับ เบอร์22ประมาณนั้นนะครับ ก็ทำเป็นตรงนี้คือเจาะรูตรงนี้ ผมจะเจาะด้วยตัวเดิมนะตัวเดิมเนี่ย ค่อยๆเข้าไปครับ ตรงนี้ครับเราเจียข้างนี้เจียข้างนี้ให้มันบางที่สุดนะเพื่อจะสอดสายรัดต่อจากนี้เราก็ต้องเอามีดขวานเรียกว่าเจาะรูให้มันเข้าสายเคเบิลนะ นี่ครับมีดปากแหลมๆนี้ มาเจาะที่รูเงี้ยนะครับทำเป็นรูหน่อยนะฮะ รูเท่ากับสายเคเบิลนะฮะ เห็นไหมครับมีรูหรือยังเห็นนะครับ นี่มีรูเงี้ย เห็นละ พอมีรูเสร็จอย่างนี้ครับ รูครับ อันนี้มันเป็นสปริงฮะรูเนี้ย ก็สอดสายเคเบิลนะปุ๊บเนี่ยสอดได้แล้วนะฮะ สอดก็ทำเป็นวงฮะ นี่นะครับ ทำนี้ครับลากเลย เห็นไหม คล้องอย่างนี้นะครับคล้องมาเลย คล้องมา เท่าที่ได้ก่อนนะครับเรากะว่าประมาณนี้นะครับเพื่อจะทำเป็นตัวลากโยงครับ ก็ที่เหลือนะครับที่เหลือเคเบิลเนี้ยตัดเลยนะครับตัดให้เสมอนะครับ ดันสักนิดนึงฮะเพื่อกันหลุด นะครับโอเคอยู่อย่างนี้นะครับเห็นไหม นี่ก็ได้ตัวล่างนะครับ ถ้าซื้อตัวนี้ก็หลายบาทนะ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะแต่ว่าน่าจะ200-300มีอยู่แล้วนะครับตัวนี้ มีอยู่แล้วนะครับถ้าทำแบบนี้ แน่นอนครับ3 ปีข้างหน้ายังใช้ได้อยู่นะครับถ้ายางไม่ขาด มาดูที่ใส่กันนะครับ ที่มันยากนิดนึงครับก็ตัวนี้เลยครับตัวที่ จะคล้องใส่สปริงตัวนี้นะครับคล้องใส่สปริงตัวนี้เพื่อให้สปริงอยู่ข้างในนะครับเพื่อไม่ให้มันติดนะฮะ ตัวนี้จะยุ่งยากนิดหนึ่งครับ ต้องพิถีพิถันนิดนึงฮะ นะครับยังค้างอยู่นะครับหมายความว่ายังไม่ได้นะครับ ยังติดอยู่ตัวนี้ครับตัวที่เกินนะต้องตัดนะตัวนี้ครับ ต้องตัด ใส่สปริงผมตัดแล้วตัดให้เสมอให้มันคล่องขึ้นนะให้ไม่ให้มันติดนะ มันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดหนึ่งฮะตัวนี้นะ ก็แบบนี้ นะครับ ก็มันจะมีสปริงตัวนี้หลอด สอดเข้าไปข้างในนะ นี่ครับ ยุ่งยากฮะ <laughs> คือทำคนเดียวด้วยครับแล้วก็จะถ่ายทำด้วยนะครับคือล่างอย่างนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวผม ทำให้เสร็จก่อนนะเดี๋ยวมาดูกันนะคือให้สอดเข้าไปข้างในรูเนี่ยตัวล่างนะครับตัวลากโยงนะ รูปแบบเมื่อกี้นะครับที่ผมทำเป็นห่วงนะครับมันไม่ผ่านนะ สุดท้ายสุดผมก็มาคิดได้ว่าต้องตั้งเปล่าๆอย่างเงี้ยตั้งเจาะรูอย่างเงี้ยเจาะรูให้มันแหว่งเงี้ยแล้วก็ตั้งอย่างนี้เฉยๆนะตั้งแล้วก็พอมันเข้าร่องรูของมันนะ มันก็ไม่หลุดนะครับ วิธีใส่ฮะผมทดลองนะครับแก ที่ทำดูเนี่ยผมก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำพลางๆคิดพลางๆฮะ <laughs> ทำพลางๆคิดพลางๆครับ ทำพลางๆคิดพลางๆคิดได้ก็ทำนะ ผมเพราะมันเสียเลยฮะพอมันเสียปุ๊บเนี่ยเราก็ อะไรเขาบอกว่า เสียแล้วก็เสียไปนะครับอย่างไงก็เราซ่อมของเสียถ้าผมว่าหาไม่ได้จริงๆก็ไปซื้อนะนี่ครับ ใส่อย่างเงี้ยครับ ใส่ครับให้เข้าร่องนะ เอาใหม่นะครับไม่เห็นแกนะครับ สปริงครับ ตัวนี้คือตัวใส่รัดเนี่ยใส่รัดอย่างเงี้ยครับ ใส่ในร่องใส่นะครับ อ่านทางนี้ครับ ใส่ในร่องตูด <laughs> ร่องตูดอย่างเงี้ยปั๊บก็ ไม่เห็นอยู่ดีนะ ครับพอใส่ในร่องเงี้ยมือบังฮะ นี่ครับใส่ในที่เจียมเงี้ยใส่กดอย่างเงี้ยครับ พอกดเสร็จแล้วก็ ดันเข้านะ นี่ครับดันเข้าพอดันเข้าอันนี้ไม่หลุดนะฮะ เนี่ยดึงไม่ออกนะ คราวนี้ก็ ใส่ในร่องเดิมนะฮะจับก่อนจับหางก่อน ใส่ในร่องเลยครับ ใส่ มาแรกๆยังไงก็ใส่งั้นนะฮะ ใส่ตามเดิมฮะ โอเคใส่นะฮะ พอใส่อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเส้นนี้ครับดูจะลากดูไม่หลุดนะครับ เห็นไหม นี่ครับ เปิดนะเนี่ย โอเค คิดตั้งนาน <laughs> อันนี้ผมคิดซึ่งหน้านะคือแบบเขาเรียกว่า real time ฮะ คิดทำพลางๆคิดพลางๆทำพลางๆครับนี่ครับ ไม่หลุดแน่นอนฮะ ใส่สกรูตามเดิม ผมคิดแรกๆครับว่าใส่ที่เป็นห่วงมันไม่เข้าร่องมันนะไม่ได้ นะครับคราวนี้ก็ใส่เนี่ย หมุนนะครับ ตามเดิมนะ ส่วนนี้คิดออกแล้วนะแล้วก็มันจะมีส่วนที่คิดอีกทีนึงฮะ อีกตัวหนึ่ง คือจะลากยังไงต่อ ผมว่าคงไม่ยากนะ ถ้าทำตัวนี้ได้ก็ตัวอื่นก็คงจะง่ายนะ ครับใส่น็อตเลยนะครับใส่น็อต ให้หมดมี4ตัวนะครับใส่กลับคืนให้หมดเลยนะครับ คิดแล้วก็ทำพลางๆนะ ทั้งหมดนี้รูปแบบนี้แล้วแต่คนคิดนะ แต่ผมคิดได้อย่างนี้ครับเห็นไหม ตอนนี้ เสร็จ ตัวนี้ต่อ นะครับมันลากมาอย่างนี้นะครับแล้วจะทำยังไงต่อ ตัวนี้คงไม่ยากนะ <laughs> อันดับแรกครับถอดก่อนนะครับ ถอดตัวนี้ห้ามตัดนะห้ามตัดสายสีดำนี้ห้ามตัดนะ สายดำนี่ห้ามตัดนะสายดำนี่ห้ามตัด เราแกะออกเฉพาะสีขาวนี่ออกนะฮะ พอออกปุ๊บเนี่ย วัดระยะดูนะฮะ วัดระยะการดึงของเขานะ ก่อนที่ เห็นไหมเดี๋ยว เห็นไม่ชัด นะครับก่อนที่จะวัดระยะการดึงลากของน้ำนี่ฮะ เราต้องไปดูข้างบนก่อนนะครับตัวนี้นะครับ ไปดูข้างบนก่อน ว่าตัวนี้ อยู่ที่ระบายน้ำทิ้งหรือเปล่า ถ้าอยู่ที่ระบายน้ำทิ้งอะหมุนให้อยู่กับ ปิดการระบายน้ำก่อนเพื่อให้เชือกสมดุล เพื่อให้ช่วงตัวนี้สมดุลนะครับ สมดุล นะครับ พอสมดุลปุ๊บเนี่ยเราก็ทำอย่างนี้ครับดูเห็นไหม พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ใส่รัดอีกเส้นหนึ่งฮะ มาใส่คล้องเลย ครับ ใส่คล้องอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็คิดได้ไง <laughs> ให้มันตึงพอดีนะให้มันตึงพอดี รัดให้แน่นเลยนะ รัดให้แน่นเลยรัดให้แน่นเลยครับเพื่อไม่ให้มันหลุดนะ นี่ครับ แน่นละ สมมติว่าเอ๊ะ สงสัยว่าพอลากมันจะหลุดไหมอีกครั้งหนึ่ง ก็เอาอีกอันหนึ่งฮะ เพื่อความมั่นใจนะ อีกเส้นหนึ่งฮะ ใส่เลยนะครับ เพื่อความมั่นใจนะในการตะกัวจะหลุดอะไร นี่ครับสองเส้น สองเส้นอย่างนี้ปุ๊บ ตัดเลยนะครับ ตัดเลยครับ โอเค มาดูกันนะครับดูกัน อันนี้ผมจะหมุนนี่ครับเห็นไหมการกระดก เห็นไหม โอ้ ใช้งานได้จริงๆนะครับเนี่ย เห็นไหมดูด คราวนี้มาลองใส่น้ำดูกันนะครับว่าติดไหมครับ เวลาถ่ายออกไหมครับ มาดูกันเปิดก๊อกน้ำ น้ำไหลเนี่ย ตัวนี้คือ ปิดนะฮะ เนี่ย ดูกันนะครับใช้งานจริงได้ไหม น้ำมีแล้วนะครับ พอประมาณมาดูกัน ผมจะปิดน้ำนะครับแล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งดูครับผมตอนนี้ผมปิดน้ำด้วยนะครับน้ำไม่ออกแล้วทีนี้ปล่อยน้ำทิ้งฮะ ปิดน้ำทิ้งครับ โอเคไหม นี่น้ำฮะ แห้งไหมคอยดู โอเค เนี่ย แห้ง ถือว่าสำเร็จนะครับ น้ำออกฮะ โอเคสำเร็จนะครับ ตอนนี้ น้ำ ที่สายมันขาดนะที่ผมทำรูปแบบนะแบบอย่างแรกนะมันไม่ผ่านนะเพราะมันใส่มีร่องรูมันเพราะมันติดอยู่ แบบที่สองผมตั้งเฉยๆนะมาตั้งเฉยๆ แล้วก็เจียให้เป็นวงรอบเพื่อมันติดนะ มันจะมีสายรัดมันจะมีหัวปุ่มๆสูงนะครับ หัวปุ่มสูงแล้วก็ใส่ในร่องปั๊บลากมา ตอนนี้คือ ใส่แค่ตั้งอย่างเดียวนะผมว่าโอเคเอาอยู่เลยนะครับ คราวนี้ใครที่ คิดว่าน่าจะทำได้นะทุกคนนะ ใครที่ชื่นชอบ คลิปอย่างนี้ครับวิดีโอแบบที่ผม สร้างสรรค์เนี่ยให้สอนให้ทุกคนทำได้แบบ DIY เองนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับกดติดตามผมด้วยนะครับ กับ konnonplay นะครับมีสาระดีๆตลอดนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ